กลุ่ม Onepiecebountyrush ที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า 180,000 คน และมีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด 100% จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ เว็บ ZOMBIERUSH เว็บสุ่มกาชาไอดีดองเพชรอันดับหนึ่งของ opbr ขั้นต่ำเพียงแค่ 10 บาทลุ้นรับไอดีดองเพชรมากถึง 5,000 เพชรเลยทีเดียว เข้ามาสุ่มกันเยอะๆมีทั้งระบบ Android และ iOS นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ครับสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่ช่อง Artornative นะครับและคลิปนี้เห็นหน้าผมแบบนี้ก็ต้องสุ่มกาชาอีกแล้ว <laughs> สุ่มกาชาอีกแล้วนะครับผมนะก็เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดตู้นี้นะครับผมตู้ที่เข้ามานะฮะเขาเรียกว่าเป็นตู้อะไรวะสนับสนุนเสริมแกร่งนะครับผมเป็นตู้ที่มีคาตาคุรินะครับผมมีชิริวแล้วก็มีจามอนนั่นเองนะฮะก็ตู้นี้เดี๋ยวจะรีบเลื่อนไปไหนเนี่ยนะครับผมนะก็จะมี10โอ้มีเศษทอง10อันนะฮะ EXP นะครับผมแล้วก็ตัวละคร pick up ก็คือ pick up เนี่ยก็คือแม่งการันตีเลยนะฮะการันตี pick up 3ตัวนี้นะครับผมซึ่ง3ตัวนี้แม่งเล่นไม่ได้นะครับผม <laughs> แม่งเล่นไม่ได้เลยนะครับแต่มันสนับสนุนเสริมแกร่งเพราะว่ามันมีพวกลูกแก้ว up boost แค่นั้นเองนะโอ้โหสำหรับใครที่ขาดลูกแก้ว up boost เนี่ยก็มาสุ่มกันได้นะครับผมใช้เท่าไหร่เนี่ยนะครับโอ้90 100เพชรนะเซตหนึ่งก็100เพชรนะครับผมจริงถามว่าคุ้มไหมก็ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่วะนะแล้วสำหรับใครที่มีแบบ boost เยอะแล้วก็ไม่จำเป็นนะมันหาจากที่อื่นก็ได้อะไรเงี้ยนะแต่ว่าคลิปนี้ผมจะมาทำการสุ่มบัตรทองนั่นเองนะผมหมุนได้แค่3ครั้งนะครับผมนะโอ้โหออก3ตัวเหรอเนี่ยออก3ตัวขี้เปียกมากเลยอัตราการออกนะครับผมคือต้องบอกงี้บัตรใบละ99บาทนะครับผมซึ่งผมแนะนำให้คุณเก็บเงินไว้กินข้าวดีกว่านะแต่ว่าผมช่อง Artornative ทั้งทีก็ต้องมารีวิวให้ดูนะครับทั้งหมด5ใบเลยทีเดียวเหมานะบอกเลยนะครับผมแล้วก็มี rate pick up 20% 20% 20% นะฮะแล้วก็มีตัวอื่นที่เป็น ไม่ work เลยนะสักตัวนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับเดี๋ยวออกไปรับบัตรก่อนนะฮะก็สำหรับใครที่อยากเติมถูกเนี่ยนะครับผมเติมถูกไงนะครับผมก็เฟซวัยรุ่นดูไบนั่นเองนะครับผมสามารถเข้าไปเติมกันได้นะครับผมซื้อมาทั้งหมด5ใบเลยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมถ้าอยากดูผมเปิดกาชาแบบนี้อีกนะครับผมทดลองทั้งทีก็ต้องเปิดให้ดูนะครับเอาแต่พูดเอาแต่เพิดมันไม่เห็นภาพหรอกครับมาดูกันครับผม5ใบพร้อมหรือยังพร้อมแล้วก็ลุยเลยทีเดียวอัดแน่อย่าเพิ่งนะผมไปพบกับสปอนเซอร์ของรายการคลิปนี้ก่อนนะครับลดแลกแจกแถมมาเทพดอกเพชรตอนนี้ลดกระหน่ำ summer sale ทักไปหาเฟซ Nut Ruttapol ได้เลยหลัก10บาทก็ลดราคานะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้สำหรับใครหาดีดอกเพชรต้อง Nut Ruttapol มาเทพดอกเพชรเท่านั้น อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับ มาแล้วครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะครับผมทั้งหมด5ใบครับคลิปนี้สั้นๆเลยชิวๆนะครับผมใบแรกผมขอคาตาคุเรียง่ายๆเลยนะครับผมนะคาตาสัก 2-3 ตัวนะมาแล้วครับผมอุ้ยภูแดงนะครับผมอย่างนี้4ดาวแน่นอนการันตีครับเพราะมันการันตี4ดาวอยู่แล้วและเป็นสายมัดนะครับผมนั่นคือคาตาคุริฮึบมาแล้วครับผมโอ้โหบอลเครนะครับผมเอาละลางไม่ดีนะโอ้โหบอลเครว่ะ ขอคาตาสักตัวก็ได้นะดูแล้วนะครับผมมี5ใบนะครับผมมาเสียเงินไปหลายร้อยอยู่นะฮะโอเคมาครับผมมาที่2ภูทอง32 GR หรือเปล่าเป็น27นะครับผมเอาแล้วเฮ้ยลางไม่ดีนะครับผมจะขอคาตาได้ไหมมัน pick up 20% เนี่ยอย่างนั้นก็ต้องออกตัวหนึ่งใส่โล่คือเอาแล้วครับผมได้จามอนนะครับผมหน้าตู้นะโอเค นะครับผมโอเคเริ่มดีนะเริ่มดีแต่คาตายังไม่มานะครับผมขอคาตาคุริหน่อยนะนี่นะครับผมได้แต้มด้วยนะเอาคาตาคุริ32 GR หรือเปล่านะครับผมเป็น27 GR ภูทองหรือเปล่าเรียบร้อยครับผมคาตาคุริมาน่าจะการันตี pick up แล้วนะครับผมนะโอเคแล้วเป็นโอ้โหจามอนอีกแล้วนะครับผมโอ้โหไม่กอดอกก็เชื่อไม่อยากได้ ขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง สายมัดนะครับผมคาตาคุริหรือเปล่าและเป็นใครเนี่ยโอ้อินุวราชินะครับผมตัวนี้ได้โคล่านะ เวลาเราอยากได้ตัวอะไรมันไม่ค่อยจะได้เลยนะอะไรวะได้จามอนเฉยนะครับผมไม่เอา จามอนไม่เอาตอนนี้เหลือกี่ใบแล้วเนี่ยเหลือ2ใบนะครับผมมาขอคาตา1ตัวก็ได้นะคาตาผมใกล้ร้อยแล้วครับผมโอเคหูกล่องดำมาเลยนะครับผมแล้วก็32ผู้ทองเรียบร้อยครับผมคาตาทูริมาอีก1ตัวนะครับได้หน้าตู้ก็โอเคนะ pick up และเป็นสายมัดนะครับผมนั่นคือคาตาคุริฮุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่เรียบร้อย yes คาตาคุริมาแล้วนะครับผมใกล้เลเวล100แล้วตัวนี้ไว้ทำแท็กชาร์ลอตได้นะครับผมนะโอ้โหตอนนี้เลเวล90เท่าไหร่มาดูกันนะครับผมเป็นเลเวล96แล้วผมขอคาตาอีก1ตัวนะครับผมคาตาอีก1ตัวขอเทพประธานพรนะครับผมเชื่อมจิตเฮ้ยเชื่อมจิตแล้ว คาเมฮาเมฮา เฮ้ยมันมาจริงนะคาเมฮาเมฮานะจามอนนะไม่เอานะครับผมเป็นกล่องดำอีกแล้วนะครับผมและเป็นโอ้ยเอาแล้วขอภูทองภูแดงนะครับผมแม่มันตานี่มีลุ้นหรือเปล่าภูแดงมันต้องภูทองเปล่าวะและเป็นสายบรนะครับบรนะครับบรนะครับผมสายบรคือนี่ เชื่อมจิตนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมโอเคนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละ10เพชรก็ลุ้นได้นะครับผมเปิดให้ดูเลย10เพชรมานะครับผมไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงใจ มาแล้วขอคาตาคุ เอาจบไปนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าคุณจะชอบนะครับผมนะก็สำหรับตู้นี้นะครับผมก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ผมว่าอย่าไปเปิดเลยนะ <laughs> อย่าไปเปิดเลยเสียไป10เพชรฟรีเสียดายนะครับผมไม่เป็นไรครับผมถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมนี่คือช่อง Artornative และพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม ว้า